สวัสดีครับ ผมเออเลอร์เพิ่มเติมคือไม่มีวันนี้เราจะมาสอนเล่นสเก็ตบอร์ดพื้นฐานกัน เรเกอร์ ให้เห็นสเก็ตบอร์ดด้วย
เฮ้ยคุณอย่าพูดชื่อผมสิ ผมต้องคุณต้องชื่อ code name ผม
วันนี้วันนี้เราจะมีตากล้องที่ มีนามว่าเฟล นี่เรามาคลิปสเก็ตบอร์ดพื้นฐานเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มี
ไม่มีอะไรวะ
นั่นแหละครับ ผมแนะนำนะไม่ใช่แบบคุณอยากเล่นสเก็ตบอร์ดคุณก็ซื้อสเก็ตบอร์ดที่คุณลายชอบไม่เว้ยมันเกี่ยวที่นี่ เห็นไหม ซูมมาที่ล้อ
รอรอรอ
ใช่มันเกี่ยวกับล้อนี่คือสภาพการใช้งาน
อ่าแล้วนี่ครับ ดูราคา
มันจะดูราคาทำไมอายเขา ซึ่งนี่แนะนำครับเวลาฐานเนี่ยเราให้แนะนำทำมาจากอุปกรณ์ที่แข็งแรง อันนี้ไม่ค่อยแข็งมากเท่าไหร่มัน ของผมนี่มันจะเน้นพวก jumper แล้วก็ speeder มากกว่า โอเค พอเรามีสเก็ตบอร์ดปุ๊บเราก็ต้องมีรองเท้าเหมือนกันครับรองเท้าที่ใช้ใช้งานได้ดีที่สุด
ใช่ครับผม บอกยี่ห้อครับผม
อาดิด
ตืด
ยี่ห้ออ๋อไม่นี่ไม่เกี่ยวนี่ไม่เกี่ยว
เอ้ยเกี่ยวไม่เกี่ยวเออ
ไม่เกี่ยวเราเกี่ยวที่พื้นรองเท้าให้ดูแม่งเลย
เราจะให้ดูนะฮะเออ
นี่ครับมันมันต้องแบบมีพวกแบบ
เออมีพวกหิน
รูเยอะๆเออมันถึงแบบ ไม่เกี่ยวมันต้อง
อยู่ในรองเท้าเอาไม่ใช่เหรอ
มันต้องเกี่ยวกับการยึดเกาะ
อ่าเราก็ลองถุงเท้านะฮะเออ
ถุงเท้าไม่เกี่ยว
แล้วก็หมวกชั้นเยี่ยมจากประเทศ
หมวกไม่เกี่ยวโอเค ขั้นแรก
ตุ๊ด กล้องสั่นหน่อยก็ไม่เป็นไรนะฮะ
ไม่ถนัดใส่หมวกวะไม่ถนัดใส่หมวก
กล้องสั่นหน่อยไม่เป็นไรครับผมไม่มีอุปกรณ์
เกิด คุณใส่ดิ
มือล้วนๆเลยเฮ้ยคุณนะโอ้โห พูดชื่อผมอีกต้อง code name ครับผม
มา
อ่ะ
ขั้นแรก
กูเหนื่อยแน่นอนวันเนี้ย
วิธีการ ขึ้นไปบนสเก็ตบอร์ดนี่คือผู้ที่ยังไม่ชำนาญเขาจะเขาจะขึ้นแบบนี้
อ่ะคุณคุณพูดเลยครับว่า อย่าใช้ขาที่ถนัดเหยียบ อืม
ถ้าเกิดคนแรกๆมันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะเป็นแบบนี้
อืมแล้วโอ้โหตามครับตามตามครับผม
โอเค มึงจะตามมาทำไมเดี๋ยวกูเลี้ยวกลับไปเอง
ไม่ครับผมผมผมต้องการเหนื่อยครับ
โอเคนี่คือเราคนจะเล่นได้เป็นมันจะเลี้ยวๆไปอย่างนี้ครับ โอเคเรามาสอนขั้นแรกกันเลย วิธีแรกนะครับ ใช้สมมติว่าเราถนัดเท้าฝั่งขวาให้เราก็อยู่ฝั่งขวาของสเก็ตบอร์ด คนเหนื่อยไหมกูก็เหนื่อยละ แล้วก็ให้เราใช้เท้าซ้ายครับเหยียบ ไปตรงนี้ ด้านหลังมุมกลางมาทางซ้ายนิดหน่อย แล้วก็ให้อีกเท้าหนึ่งขึ้นไปอย่างนี้ได้แล้ว ได้ขึ้นอย่างนี้มันจะ เล่นยากนิดนึง แต่นั่นก็นี่ดีแล้วดีแล้วสำหรับมือใหม่ วิธีเลี้ยวก็ให้เราสลับเท้าครับผม
สลับเท้าไงครับสอนเขาหน่อยครับ
แล้วเราเอาเท้าขวาครับลงมาปุ๊บเท้าซ้ายขึ้นมาอย่างนี้
อ่าโอ้โหสอนสโลเลย
แล้วก็เท้าเท้าขวาเท้าของเท้าด้านขวาเนี่ยขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็ตั้งอยู่อย่างนี้ปุ๊บนี่คือการเหยียบสเก็ตบอร์ดถูกต้อง แล้วมันจะไหลทำไมเนี่ยโอเค
ไม่เฮ้ย
ขั้นต่อไปคือการเดินสเก็ตบอร์ดหรือว่า walking skateboard
ตากล้องก็จะ เหนื่อยแน่นอนฮะเหนื่อยกับคนเหนื่อยกับคนแสดง
โอเค ซึ่งวิธีการเดินสเก็ตบอร์ดมันเดินปกติมันเดินอย่างเงี้ยเลยลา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  เดี๋ยวมันจะเหมือนเดิมต้องเหยียบสเก็ตบอร์ดไปหรือว่าเอ่ออยู่บนสเก็ตบอร์ดเหยียบตรงอลูมินาติก ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อไม่ใช่ ให้เหยียบไปแล้วก็อย่างนั้นแล้วก็ทำการ ใส่สเก็ตบอร์ดแบบนี้ครับ ถ้าเกิดใส่แรงมันจะกลายเป็นแบบเล่นสเก็ตบอร์ด โอเคอันนี้เราเดินสเก็ตเดินสเก็ตบอร์ดไปแล้วต่อไปครับ คือ การ เล่นสเก็ตบอร์ดแรกๆนะแนะนำให้เล่นให้เล่นแบบ ช้าๆก่อนแบบเนี้ยสมมติเราเล่นแรกๆเกินอย่างนี้ประมาณอยู่ประมาณนั่นแหละเออจะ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 จอดเล่นทางตรง ทางตรงก็เหมือนเดินสเก็ตบอร์ดครับแต่ว่าแค่เอาเท้าเราขึ้นมา
บนอนุมินาติ
อีกนิดนึง ขึ้นขึ้นมาของบนหรือว่าเหยียบตรงล้อประมาณนี้ นี่คือมุมที่ดีสุดสำหรับมือใหม่เนี่ยตรงล้อพอดี นี่คือมุมที่ดีสุด
สำหรับมือเก่า
นะครับหลังจากนั้นก็ ให้เราใส่เท้าไปเหมือนเดิมครับแต่ว่าเวลาเดินใช่ไหมระยะมันจะอยู่แค่นี้ แต่ว่าระยะเวลาเล่นสเก็ตบอร์ดมันจะระยะมันจะกว้างกว่าดูที่อยู่อย่างนี้ครับขึ้นเหนือสเก็ตบอร์ดนิดนึงแล้วก็ใส่ไป เพิ่มความเร็ว ที่นี่เองครับ โอเค อันนี้คือ เราก็ค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เทคนิคการเลี้ยวแบบระยะกว้างๆอะดูสนามก็ดูสนาม
นู่นนะสนามวู
เออเฟลดูสนาม้
ไกลมากเลยนู่นบ้านสีเขียว
โอเคสนามกว้างถือว่าเป็น ลานฝึกที่ดีมากผมก็เล่นไม่เป็นนะนะ
แต่ว่า
เนี่ยเหมือนวิธีที่สามครับเหยียบอย่างนี้ให้ได้
ก็ยังจะมาโชว์
แล้วก็ใส่ไป แล้วเราอยู่ๆเฉยนะอย่าเดินไปไหนเดี๋ยวจะวนกลับมาเองเดี๋ยวจะวนจากตรงนี้ได้แหละแล้วก็แบบขยับกล้องเฉย โอเคแล้วก็ เหมือนอยู่อย่างนี้ครับ แล้วก็ให้เรากดกดสมมติผมจะเลี้ยวทางขวาผมก็กดไป อย่างนี้ครับเดินเห็นไหมมันเลี้ยวไปทางขวา ผมเลี้ยวทางซ้ายผมต้อง หมดแรง
<laughs> แรงแรงสเก็ต
แรงหมดแรงหมดสตาร์ทน้อย โอเคแล้วทางซ้าย
นี่คือการเลี้ยวทางซ้ายของเขานะครับผม
ซ้าย
แล้วก็จะไปทางขวา
เลี้ยวไปทางขวา
ทางขวานะฮะอ่า อู้โน
จะตรง โอเค และนี่คือเทคนิคการเล่นพื้นฐานทั้งหมดที่ผมรู้
อ่ะ
ทั้งหมดที่ผมรู้ไม่แค่นี้นะ ไม่ได้โกหก
ไม่ได้โกหกเลย
ใช่รู้แค่นี้จริงๆแต่ผมเห็นเพื่อนพี่คนหนึ่งเขาเล่นแบบนี้เว้ย
ยังไงครับ
เฮ้ยมันต้องเทคนิคถัดไปนี่หว่ามันต้องแบบเทคนิคการกระโดดพวกนี้เอาว่าคลิปนี้ครับเราขอ จบกับการเล่นสเก็ตบอร์ดพื้นฐานแบบโง่ๆไว้เพียงเท่านี้นะครับผมรู้แค่นี้ผมก็สอนแค่นี้แหละ
อ่า
เอาว่าวันนี้ เอาไว้เจอกันใหม่ผม see you again next time.